ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บอง竊 Indy แล้วก็ทางแฟนเพจบอง竊 Indy ทุกคนทุกท่านครับผม อ่ะอีกรอบนึงครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่ที่สำนักงานรถแห่บรรจงซาวของคุณพ่อบรรจงครับผมนะครับ อ่าคุณพ่อ จะมีงานวันที่
ดูหมาด้วย เขาถ่ายวิดีโออยู่
สามนะครับวันที่สามธันวานี่แหละนะ
เคยเห็นแล้วยาเห็นแล้ว
ก็จะ ให้ทีมงาน มาจูนครับที่แรกก็จะให้อาจารย์อำนวยอาจารย์อำนวยก็ไม่ว่างนะครับ
ดูหมา
แล้วก็จะให้เจ้าของตู้เทอร์โบแปรผันก็คืออาจารย์ทัพมาจูนให้ก็ไม่ว่างเหมือนกัน วันนี้ก็น่าจะได้อาจารย์ ปรีชาเจ้าของรถแห่ปรีชาซาปรีชามิวสิกออนทัวร์อำเภอสังขะนะครับ มาเป็นคนจูนระบบรถแห่ของ คุณพ่อบรรจงนะครับบรรจงซาวนะครับลูกทุ่งอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ด้านบนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกับแกนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นสิบแปดนิ้วครับสิบแปดนิ้วแฝดนะครับ ไอ เอ็ม ไอ เอ็น เอฟ หนึ่งแปดสองนะครับของเทอร์โบแปรผันนะครับสิบแปดนิ้ว คุณพ่อน่าจะใช้เป็นดอก Challenger ใช่ไหมพ่อ
เอส ดีครับ
อ๋อ เอส ดี ใช่ไหม
ครับ
อ่า พี เอส ดี ครับผมนะ
แต่มันนานแล้วครับ
แต่มันนานแล้วนะดอก
ดอกสมัยเมื่อเจ็ดสิบปีที่ผ่านมา
เจ็ดสิบปีถา โอ้ได้โลโก้ของ ที เอ หมอขวัญทศพลอิเล็กทรอนิกส์
มันมันหลุดนะครับมันหลุดมันยังไงไม่รู้
มาติด
เดี๋ยวดูก่อน
แล้วเสียงกลางล่ะพ่อ
โอ้เสียงกลางมันเป็น เค ที เอช ครับผม
เค ที เอช เนาะแหลมอะ แหลม P Audio ด้านหลังก็จะเป็นตู้เบส
ด้านหลังเป็นไอ หนึ่ง หนึ่งห้า อะไรพี่อันนี้
จะเป็นตู้เบสสุดเก่าของคุณพ่อนะครับอู้ดูหกใบเองนี่หกดอก ด้านหลังก็หกคูณหกแหลมสี่ตัวหัวจรวดนะครับ ดูฮอนโหลดของแกนะโหดมากนะครับ อู้ ด้านหลังเบสหกใบสิบแปดนิ้วนะครับด้านหน้าก็สิบแปดนิ้วนะครับ แต่ด้านหน้านี่สิบสองดอกนะครับ ทำอะไรให้คุณพ่อ
พ่อกำลัง กุยกีอยู่
จะกดจะกดจะกดกีลก่อนไป ก็ power ก็จะเป็น Big Bang ครับ Big Bang หรือช่างใหญ่ช่างใหญ่สุพรรณเนาะ
ครับครับเขาเอาไปหมดแล้วครับไป สร้างเป็นดิจิตอลครับก็เลยมันไม่มีเหลือก็มีเหลือตัวเดียวก็แค่มา
อ๋อ
ลองให้มันนั่นเฉยๆลองให้จะให้ก็จูนออกแต่
อ๋อ
ให้ให้แค่มัน ให้มันส่งไปเฉยๆครับ
วันนี้ก็ถ้าจูนก็จะเป็นเน็กเซียใช่ไหมพ่อนี่
อะไรนะ
ใช้ไอตัวครอสตัวนี้บ่
นั่นแหละใบเอ็มนั่นแหละครับ
อ่าพ่อจะใช้ไบเอ็มนะฮะ Nexia
ใบเอ็มตัวเล็กครับตัวเล็ก
Nexia ตัว T ที
นี่ซีนี่ซีที่ที่อะไรไม่รู้
ซี ครับผม
ไอ
ของคุณพ่อจะเป็นของ Big Bang ช่างใหญ่สุพรรณหมดเลยนะครับขุมพลังนะครับ
ครับหมดเลยครับหมดเลย
แกชอบมากเจ้านี้
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
กำลังเอาไปให้ modify นะ
ครับช่างใหญ่กำลัง
มิกใช้ตัวไหนนี่ยามาฮ่าตัวเล็กนี่บ่
ครับไอ้ตัวใหญ่พ่อขี้เกียจใช้
อ๋อพ่อจะใช้ตัวนี้เนาะ
เออมันมันใหญ่เกินเกินความจำเป็น
อ๋อ <laughs> นี่ครับ
แล้วค่อย
ของของดีๆของเก่าของแกมีเยอะครับผมนะครับของคุณพ่อบรรจงนะครับ
มีมี
ก็คือรถคันนี้ก็คือคุณพ่อจะเล่นอิเล็กโทนนะครับแกก็เลย
ครับเฮโทษครับ
แกก็เลยเอา power ขุมพลังอะไรมาไว้ด้านบนนะฮะแกบอกว่ามันไม่ค่อยอับนะครับมันระบายอากาศได้ดีกว่าว่างั้นนะฮะ อิเล็กโทนแล้วก็นักร้องสองคนแล้วก็มือโซแค่นั้นจบ นะฮะถ้าต้องการกันตรึมนะครับ เราอยู่กันที่บ้านตาโฮตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำนักงาน รถแห่ของคุณพ่อนะครับโอ้รู้สึกว่าจะโล่งนะโล่งขึ้นเยอะเลย
เพิ่งกลับจากงานครับเหนื่อยเหนื่อย
ตอน ตอนมาส่งงานตอนมาส่งตู้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะรกๆนิดนึงอันนี้คุณพ่อปรับปรุง
อ๋อยังยัง
เปลี่ยนแปลงดันตู้ไปไว้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็เลยดูโล่ง
ลง
นะแต่ก่อนตรงนี้รกมาก
ครับ
<laughs> อ๋อมันขึ้นรถแล้วเนาะ มันขึ้นรถคุณพ่อเพิ่งมาจากงานที่บุรีรัมย์
ครับผม งานแต่งเมื่อเช้าครับ
อ๋อไปเล่นอิเล็กโทนมา
อิเล็กโทนดนตรีนักร้อง
เอาวันนี้จูนเสร็จเล่นอิเล็กโทนไหม ลองไหม
ก็ก็ว่าจะลองนะครับ
ต้องลองสิ
ครับไม่ลองไม่ได้
นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนก่อนจูนก็คุณพ่อเล่นอิเล็กโทนสักเพลงหนึ่งก่อน
ยาย ยายเอาอิเล็กโทนฉันไป
<laughs> เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่นก่อนทำการจูนนะครับทำการจูนเล่นก่อนทำการจูนแล้วก็จูนแล้วก็ค่อยเล่นอีกดูอีกรอบหนึ่งว่าเสียงมันจะต่างกันไหม แต่ว่าตอนนี้รออาจารย์ ปรีชารออาจารย์ปรีชามาก่อนนะครับกำลังเดินทางมา ก็ไม่รู้ถึงไหนนะฮะตอนที่ผมทักไปหาก็บอกว่าติดทำภารกิจอะไรนะ พิมพ์ใบอะไรศุลกากรอะไรของเขานะครับเงินเขาเยอะนะ <laughs> เงินเขาเยอะธุระเขาเลยเลยเยอะกันนะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับน่าจะมาครับผมเดี๋ยวรอ อาจารย์ปรีชามาก่อนแล้วกันครับพี่น้องครับ อันนี้เสียงด้านหลังครับผม
ด้านหลังครับ หกใบฮะ อ่า พี ไอ หนึ่งห้าศูนย์ อ่าสอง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 หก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  อ่าหัวจรวดมีแต่ไม่มีเวลาใส่เลย ถอด ไป จำนำซื้อเหล้าให้ลุงวินกิน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่แต่เช้าครับผมนะเพราะพรุ่งนี้เข้างาน งานงานใหญ่พอสมควรนะครับ ของท่านรอง รองนายก
เอาเอาเอาอิเล็กโทนมาจวดหน่อยพ่อ
อ่าช่วยครับช่วยช่วย แต่เสียงมันนะเนาะ
ฮะ
แค่ ลำโพงตัวไม่กี่ร้อยนะเสียง
<laughs>
เออเสียงแหลม ที่เก็บสายได้มัน
เอาแล้วข้างหน้าเปิดยัง
ข้างหน้าพ่อเปิดเลยดิ
ฮะ
ข้างหน้าข้างหน้ามันด้อยกว่าเสียงข้างหลังข้างหลังก็เสียงกลางแม่ง มันเป็นรอนโหดของอเมเจอร์นี่ครับข้างหลังนี่
อ๋อ
มันสุดยอดของมันแหละ
เอาเปิดข้างหน้าดูหน่อยสิ
เนี่ยบางคำเลย
ครับ
สองสามสี่เช็ควันเช็ค ดังไหม
อันนี้เปิดแต่เสียงกลางกับแหลมใช่ไหม
อะไรครับ
อันนี้กลางแหลมใช่ไหม อืม เงียบกริบกระดุย อ้าว เสียบ power ตัวไหนไปพ่อมันช็อตนะ ฮะ มันตัดบ่ ไม่ใช่มันมันมีตัวไหนช็อตบ่ กำ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผิดพลาดทางเทคนิค นิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาฟังคุณพ่อ sound check ก่อนทำการจูน มืออิเล็กโทรนของอำเภอกระสังเลยนะครับคนนี้
เออเอากิ้งลิงเลย ไม่เคยสัมผัส คนมันอ้อยเอาเยอะเอาเจนหมูเอาเยอะเจนเอา
เอามาลบโด่งหน่อย
เอวันเช็ค วันวันชีชีเอเอ
เดี๋ยวให้แก เช็คก่อน
วันชีใช้ บีบไปนี่พอ ข้างหลังนะ
อ่ะฮะ
ข้างหลังแล้วลูก
ข้างหลังเปิดด้วยก็ได้ เปิดเลยเปิดทางระบบเนี่ยนะ
ไฟมันน้อยมากเลย
โอ้ยตายแล้ว
เช็คข้างหลังข้างหลังเช็ควันวันเช็คเช็ค สี่วะอะเอเอ
แกเป็นคนรักเครื่องเสียงมากนะครับ แต่รู้สึกว่าปัจจุบันแกจะ เบื่อเบื่อแล้ว มันมีเสียงหำนิดนึงนะ อู้ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ครอสมาแบบไหนก็แบบนั้นเลย พอบอกว่าเสียบแล้วก็ ดังเลย ยังไม่ได้ทำการอะไร เลยสักอย่างนะฮะ ดอกก็จะเป็นดอกลำโพงเก่านะครับ หลายปีพอสมควรนะครับดอก
เวลาอ่อนเพลีย เล่นเมื่อเช้า เจ้าภาพก็บอกว่า ต่ออีกสามเพลงให้ห้าร้อย แต่ตะจงนกมุน เอา เพราะว่าจะเอาเครื่องปั่นหกสิบขึ้น
หกสิบ
ครับ นี่สามสิบมัน น้อย
ไฟไม่พอบอก
เอาลูกดงเกใหญ่แล้วกันครับ ฟังเพื่อเป็นการ คลายผ่อนคลาย โอ้มาลบมาดวงเฮย ตระโส โด ยพนม โอ้มาลบมาดวงเฮย ตระโส โด ยพนม สงสารบางลูกดงสละทุม นอเนียง สตุมืออีเบกสาขา โอ้มลุกดงสละทุมมานอเนียง สตุมืออีเบกสาขา มาลุก ดงกี เย หรือมาลุกดงกี ตา โอ้มาลุกดง กี เย หรือมาลุกดงกี ตา สงสารบางลูกดู เนี่ยนานอนเนียง ตะเกียสรุล อีโอยเบลงสเร โอ้ลูกดงเนี่ยนานอนเนียงตะเกียสรุล อีโอยเบลงสเร ไงเนาะบองจองอาเต้า บองเต้ารู้ จำปา สัก ไงนอบางจองอาเต้า ងបងទៅរួចចំប៉ាស័កសង្សារបងបងទៅទៅយ៉ាណនាងអំពុកអើយទុកមួយមេកមីអូស្ដែងបងអើយអំពុកអើយទុកអើយមេកមី ก็อยู่ในนี้
เนี่ย
แล้วเอฟเฟกต์ข้างนอกก็มันมีเอฟเฟกต์หนึ่งตัวเนาะกับ mix สามตัวเนาะ
มาแล้วลุยเลย
โอเค
วันนี้มาเจอโจทย์ยากแล้วอาจารย์ปรีชา เน็กเซีย ส่วนมากจะสัมผัสแต่มารานี่
ครับไม่ไม่เคยทำเน็กเซียแต่ก็
พอได้ระดับโปรแกรมเมอร์แล้ว
โอ้
อันเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งไม้ไหนหน้าหลังเลยบ่
ผมเอามาวัดเล่นๆ
อ๋อหน้าหลังครับผม แต่ก็คุณพ่อต้องการให้มันดันมาช่วยข้างหน้านะ โอ้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ทำแล้วเสียง ด้านหน้ามัน
แต่ power ยังไม่เต็ม
จะเป็นยังไง power รอก่อนครับ
รอช่างใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่เอ้ย
ให้
รีบๆหน่อยนะครับใหญ่
switching คุณพ่อจะใช้เป็น
<laughs> ชิ่ง
switching ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเป็น switching ของช่างใหญ่
ช่างใหญ่ทั้งหมดครับคันนี้
ก็เอา power เก่าตัวเก่าส่งไปให้ช่างใหญ่
ส่งให้ช่างใหญ่โมใหม่โมเป็นดิจิตอล
โมใหม่ โมเป็น switching โมเป็น switching นะครับ เพลารถพอง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฝีมืออาจารย์ปรีชา ทำรถตัวเองทำรถตัวเองดังได้ทำรถคนอื่นดับไหม <laughs> โอ้คนขับรถผู้หญิงได้นี่
เขาเรียกอะไร R R T อะไรนะ
อาร์ ไม อาร์ ที อี
อาร์ ที เอ เนาะ
ครับผม ใช้สามตัวเลยไม่นะ
โอ้
ไม่รู้ของมายังที่จริงผมสั่งสามตัวไปเลย
สามตัวนะ
เฮ้ย
นะฮะ
ไม่ยังดีแต่ทำดีหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ของแพงด้วยดินี่
นี่นะ โอ้ย
สุดยอดแล้ว อันนี้อันนี้ซื้อสั่งมาเป็นเซตมันเลยใช่ไหม
ผมไม่ผมก็สั่งมา ค้นค้นหาแล้วก็ซื้อมาเอา ไม่ไม่ได้เป็นเซ็ตแยกแยกซื้อฮะ
เดี๋ยวดูยี่ห้อก่อนยี่ห้ออะไร Artwork บ่
Earthwork
Earth Earthwork นะครับ อุ้ย
โอ้ยนี่ไร้สายเลย
อ๋อใช้สายใช้สาย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานี่นี่มวยซุ่มอย่างนี้แหละ
ไม่ธรรมดาเด้อ
สมพอแต่รถแห่เจ้าของนี่ดังกว่าเขาเนี่ย สงสัยจูนทุกงานหรือวะเนี่ย
ขนาดนั้นตายเลยบองดำ
แอบจูนทุกวันหรือเปล่าทุกงานหรือเปล่าเนี่ย
จูนโอ้จูนครั้งเดียวเสร็จเลยครับ
นี่จริงไหมนะ นี่ครับระดับโปรแกรมเมอร์ครับจากอำเภอสังขะนะฮะ ทุกวันนี้มือจูนมีแต่โปรแกรมเมอร์นะครับ
รถเหยียบเอง
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเราฟังเสียงดีกว่าครับตอนอาจารย์ ปรีชาทำเสร็จนะครับเราค่อยฟังเสียงคันนี้ดูว่า จูนแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะจะพุ่งดีไหม ลุ้นกันพ่อ
ลุ้นกันครับลุ้นกัน
ครับ
โอ้ยระดับอาจารย์ปรีชาแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ แต่มันห่วงแต่เครื่องเราเท่านั้นแหละ <laughs> เนาะ
แล้ว
ตอนนี้มัน
มันเป็นดอกเก่าด้วยเนาะ
ดอกเก่าครับดอกเก่าดอกเก่า
ดอกเก่าตั้งแต่พ่อเล่นเกือบใหม่ๆแล้วมั้งตอนนั้น
ผมยอมรับ โอ้โห มันร่วมสิบกว่าปีแล้วครับแต่แต่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาหลายรอบอยู่
อ่าถ้าเอส อ่า เอาเก็บอุปกรณ์นี่เสร็จแล้วบ่
ยะ
เดี๋ยวเตรียมเตรียมเก็บสายก่อน
<laughs> เสร็จแล้วครับผม
เอามือใจเอามือใจ
อาจารย์ปรีชาจูนระบบให้กับรถแห่คุณพ่อบรรจงเรียบร้อยนะครับ
ธรรมดาแล้วก็ ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับ
เป็นไงพ่อ
โอ้
ข้างในข้างในนะ
ไม่รบกวนไม่รบกวนห้องเล่นดนตรีที่
ธรรมดา
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
อ่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันไม่รู้เรื่อง
เสียงมันตีมา
ถ้าถ้าอยู่บนห้องดนตรีอ่ะอยู่อยู่ที่สถานที่
อ่าที่ เล่น
เล่นอ่ะ
อ่า
คือคือ
แต่ก่อนมันไม่รู้เรื่องเลยครับมันมัน
ตอนนี้มันจะหันเข้าแค่นี้เอง
มัน
คือเบสมันตีมา
ไม่รู้มันมันสั่นแล้วมันมันงงงังงงังงงัง
งงงังงงงังงงงัง
หันข้างในหันข้างในเลยหันข้างในนี่
ครับอันนี้คือไปอยู่ตรงกลางเงียบหมดเลย
เงียบเลย
เงียบกริบเลย
แล้วแล้วไปฟังด้านหน้าเบสมันไปไปแรงกว่าเก่าไหม
โอ้
อ่า
ลอยลอยแบบ เต็มเต็มอ่ะ
คือมันได้มันได้ไปเป็นก้อนเลยเนาะ
ครับมันถ้าถ้าเล่นสุดถ้าถ้าเล่นกระเดื่องนี้ผมว่าเกือบหลบอ่ะถ้าถ้าถ้าเหยียบกระเดื่องนะ
เบสกลางแหลมไปพร้อมกัน <laughs>
ครับผมอืม
เอาเป็นว่าถูกใจคุณพ่อแล้วเนาะ
ครับผมโอเคในขอบคุณ อาจารย์ปรีชา ที่มา
จัดการดูแลระบบให้
จัดการดูแลระบบให้ครับละเอียดยิบเลยครับ
นะ เดี๋ยวมาฟังซาวนะครับคุณพ่อขี้เกียจเล่นแล้วคุณพ่อขี้เกียจเล่นอิเล็กโทนแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมจะเชยอย่างอื่น
<laughs> ว่าจะให้ฮะอื้อฮะอื้อสักเพลงก็ไม่เล่น
โอ้ไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาฟัง อ่าสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนกลับบ้านครับอ๋อแล้วเราผมไปแตะอะไรตรงนั้นนึกว่าจอสัมผัสได้นี่ มีโฆษณาไหมผมว่าแล้ว เอา จานมงคลไปจวดข้างบนหน่อย
ปรับจังหวะกันตรึมสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
เอา
ของผมมีไหม
ฟังเพลงของของของป๊อปหนึ่งฤทัยครับผม
ผลงานเพลงนี้ต้องตั้งใจหน่อย
ไม่นะ เดี๋ยวสลับตัววินี่อย่างมั้งนะ
เพลงเพลงเพลงอมตะเป็นเพลงนี้
อ๋อไปไปดันดันสไลด์
อ๋อ <laughs> รอผมหมดเลย กำลังตั้งใจเก็บสายอยู่
รอรอ รอมือมิกมือมิก
เรียนเรียนเก็บสายให้ใหม่ครับ
<laughs> เอาไปดันสไลด์หน่อย ก่อนกลับบ้านครับเอาเร่งทันเลยเร่งทันเลย
จะไป อยู่บ้านปวกตึงถ้าเธอนึกอยากจะไป ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆบ้านขนาดมอนใกล้ๆขนาดมอน เฮ้เฮ้เฮ้ เร่ร่อนออกหาลำช่างรักน้ำน้อยหน้า เร่ร่อนออกหาลำช่างรักน้ำน้อยหน้าเพราะโชควาสนาเกิดมาช่างมีกรรมเกิดมามีกรรมกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนกลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนแดดอ่อนก็ตะลอนตะวันอ่อนก็รีบไปตะวันอ่อนก็รีบไป
อันนี้ไม่ได้ดันแรงเด้อ
ขอบคุณท่านสถาที่ไปหาวาจางขอบคุณท่านผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจ มานั่งให้แรงใจผิดพลาดขออภัยถ้าผิดใจอย่าได้ว่าผิดพลาดขออภัยถ้าผิดใจอย่าได้ว่าพี่ป้า นาอย่านินทาพวกลูกหลานนินทาลูกหลาน พี่ขอดูเนื้อ ได้ยินร็อกคงคอยโหยย้อยว่ามันดีได้ยินร็อกคงคอยโหยย้อยว่ามันดีผิดเพี้ยนทางดนตรีถ้าไม่ดีเหมือนคงคอยอย้อยคงคอยเรียบเรียงเสียงดนตรีให้มันดีเหมือนคงคอยขอให้พี่น้องโปรดสดับเนียงพองสดับเนียงพอง หางเครื่องเราก็มีเต้นก็ดีเสียด้วยหางเครื่องเราก็มีเต้นก็ดีเสียด้วยหน้าตาก็จะสวย มีของดีด้วยซ้ำอีกเด้อมีของดีด้วยซ้ำอีกเด้อ ได้ยินเสียงผู้ชายช่างไม่อายอาว่าถ้อยคำและวาจานินทาลูกผู้หญิงนินทาลูกผู้หญิงเพื่อนเอ่ยเพื่อนหญิงอย่าให้จริงดังเขาว่าเพื่อนเอ่ยเพื่อนหญิงอย่าให้จริงดังเขาว่าถ้อยคำและวาจา ระวังบากเสียบางเด้อระวังตกหานเสียบางเด้อ จบไปแบบยากๆนะจ๊ะ